มึงเห็นหรือไม่วะ ว่ามีทหารของไอ้พวกอวะมันอยู่เต็มไปหมด
มึงก็ทำเฉยๆสิวะ มึงทำอย่างเงี้ยพวกมันจะรู้ว่ามึงอะกลัวมัน มึงขี้มันก็ขมองแล้ว
มึงจะบอกกูได้หรือยังไอ้ยอด ว่ามึงเป็นผู้ใด จากไปที่ใด เหตุใดจึงมาช่วยพวกกูไว้
ข้าบอกก็ได้ที่ข้าช่วยพวกพี่ทั้งสองคน เพราะข้าเดาว่าพี่ทั้งสอง ต้องเป็นทหารของเจ้าตากแน่นอน ข้าพูดถูกหรือไม่เล่า
มึงรู้ได้อย่างไร
โธ่เอ้ย ใส่เสื้อผ้าเยี่ยงผู้อื่นเสียเมื่อใด พอเห็นเนี่ยข้าก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นทหารของเจ้าตาก
แล้วมึงจะรู้ไปด้วยเหตุใด
ข้าอยากตามไปขออาสาร่วมต่อตีกับไอ้พวกอังวะ เป็นตายเยี่ยงใดในข้ามีหวั่นดอก นี่ข้าดันด้นมาจากอยุธยาจ้ะนะ
ท่านจะคุณรู้ข้าคงดีใจ ที่ได้คนดีมีฝีมือเยี่ยงเองมาร่วมทัพ
เจ้าหาใช่ท่านเจ้าคุณไม่ ลางทีคนนี้ อาจเป็นไส้ศึกพวกอังวะแฝงตัวมาก็ได้
จะลืมแล้วหรืออย่างไร ว่าไอ้ยอดผู้นี้มันเพิ่งช่วยชีวิตพวกเราไว้ คนดีมีฝีมือเยี่ยงมัน เหตุใดจึงรับเข้าร่วมทัพมิได้ ข้าว่าลางทีนะ ไอ้ยอดผู้นี้ อาจเป็นกำลังสำคัญในการต้านทัพพวกอังวะก็ได้
ใช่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  เหตุใดไม่คิดบ้างเล่าท่านหลวงพรม ยิงปืนข้าก็แม่น ธนูข้าก็เก่ง เชิงดาบข้าก็มิเป็นรองผู้ใด พาข้าไปฝากตัวกับท่านเจ้าตากเถอะนะขอรับ ข้าไหว้แหละ เถอะนะขอรับ ขอรับ